โอ้โห ตอนนี้ใกล้แล้วนะครับ มีรายงานล่าสุดบอกว่าลิเวอร์พูลครับ หวังปิดดีลแม็คอัลลิสเตอร์ให้ได้ภายในสัปดาห์หน้านะครับ โอ้โห สุดยอดครับ มีรายงานล่าสุดจากลูกพี่ใหญ่อย่างฟาบริซิโอโรมาโน่ครับ บอกเลยว่าลิเวอร์พูลตอนนี้ครับ หวังจะปิดดีลอเล็กซิสแม็คอัลลิสเตอร์กองกลางตัวเก่งของไบรตันให้เรียบร้อยภายในสัปดาห์หน้า รายงานจากสื่ออังกฤษนะรายงานตรงกันอย่างต่อเนื่องครับว่าลิเวอร์พูลตอนนี้เตรียมคว้าตัวแม็คอัลลิสเตอร์มาร่วมทีมหลังจากที่ถอนความสนใจจากจูดเบลลิงแฮมครับเพราะเนื่องจากสู้ค่าตัวไม่ไหว ก่อนหน้านี้ทางกุนซืออย่างโรเบโตเดซบี้กุนซือของไบรตันเอง ก็ออกมาเปิดเผยว่ายากมากที่จะรั้งให้แม็คอัลลิสเตอร์อยู่กับทีมต่อไปในฤดูกาลหน้าครับเหมือนกับอนาคตของมอเสสคาเซโดอีกคนหนึ่งนะ รายงานล่าสุดจากโรมาโน่ไม่รอช้าครับบอกว่าลิเวอร์พูลตอนนี้ตั้งใจที่จะบรรลุข้อตกลงเพื่อนำตัวแม็คอัลลิสเตอร์มาอยู่ที่แอนฟิลด์ภายในสัปดาห์หน้า โดยทีมเนี่ยเตรียมจะทำข้อสรุปกับทางนักเตะให้เรียบร้อยภายในสัปดาห์นี้ เราต้องบอกว่าแม็คอัลลิสเตอร์คนนี้ครับย้ายมาอยู่กับไบรตันด้วยค่าตัวเพียงแค่ หกจุดเก้า ล้านปอนด์เมื่อเดือนมกราคมปี สองพันสิบเก้า แม้ว่าจะปล่อยให้อาร์เจนตินอสจูเนียร์ใช้งานมาก่อนร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นะครับและกลายเป็นกำลังสำคัญของไบรตันไปเลย กระทั่งมาโด่งดังแบบเต็มคาราเบลด้วยการช่วยให้อาร์เจนตินาเนี่ยคว้าแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง มาครองได้สำเร็จอีกด้วยสำหรับอเล็กซิส แม็คอัลลิสเตอร์นะครับใกล้แล้วครับใกล้จะกลายเป็นของหงแดงลิเวอร์พูลในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้แล้วครับ เตรียมตัวรอดูได้เลยสำหรับอเล็กซิส แม็คอัลลิสเตอร์ในสีเสื้อของหงแดงลิเวอร์พูลนะครับผมจัดไปให้วัยรุ่น